สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายแจ๋วสิพามาเบิ่งปูเด้อจ้าเด้อ ปูมาจากภาคตะวันออกมาอยู่ภาคอีสาน เบิ่งดูเขาสิปรับเนื้อปรับตัวกันยังไง นอนอ้อยส้อยกันเลย สงสัยสิเหนื่อยจากการเดินทางเด้อจ้าเด้อ นอนอ้อยส้อยกันเลย จ้ะบ่เป็นหยังจ้า ดูดูดูดิ อยู่ในนี้มีไหมอ๋อ มีมีกำลังจะจับคู่หรือเปล่า จ้า มีจ้า มี อยู่ในนี้มีไหมโอ้ มาอยู่ในนี้กันเยอะเลย จ้า ปูมักต้นเด้อจ้าเด้อ มีหลืบหยังมีหลืบมีเล็บปูก็เข้าไปส้น นะนี่ฤดูนี่ปูกำลังสิเขาปูกำลังเขาหู้ ปูสิเขาไปจำศีลเขาหู้จ้ะ ก็มุดส้นตามมีหยังให้ส้นก็ส้นไป จ้า จ้า รอดจะรอด แม่พันธุ์แม่พันธุ์จ้า ขยายพันธุ์จ้า อืมเบิ่งปูแล้วก็มี มีตะภาพเด้อจ้ะเด้อตะภาพ ตะภาพบ้านลาย ตะภาพบ้านลายก็มีเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะตะภาพจ้า ลูกตะภาพ เอามาลองเลี้ยงดู แสงมันจะใส่แสง นี่จ้ะตะภาพจ้ะ ตะภาพ สองตัว แสง นี่จ้า ตะภาพ นี่จ้ะ ลองเอาตะภาพมาเบิ่งสองตัวจ้ะมาเลี้ยงเบิ่ง จะรอดบ่ จ้ะอยู่ดีสำบายดีอยู่จ้า รอดจะรอดตะภาพสองตัวกับปูนาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จ้ารอดจะรอดไปละจ้าสวัสดีจ้า